ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ใน แอป Wallet นะทุกคนก็วันนี้ก็ลงคลิปบ่อยนิดนึงนะทุกคนสำหรับช่วงนี้นะก็มีแอปหลายๆแอปเข้ามาเยอะนะทุกคนเยอะแล้วก็มีแอปที่ มันยังถอนเงินได้อยู่ผมก็ทำคลิปบ่อยๆนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้วันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการทำแบบสอบถามแล้วกันนะตรงนี้นะครับโดยตรงจาก wallet เลยนะครับหลายๆคนคงรู้นะทุกคนหลายๆคนอาจที่ยังไม่รู้นะทุกคนสำหรับคนที่มาดูใหม่ๆหรือคนที่หลงกดเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ สำหรับช่อง Moto FOGAS ตอนนี้นะก็โอเคนะครับตอนนี้ ถ้าใครยังไม่สมัครนะครับก็ไปสมัครได้ที่ store นะทุกคนไม่ใช่ store ดิไปดาวน์โหลด wallet มานะครับหลังจากนั้นให้สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูที่หน้าหลักของเพื่อนนะครับหลังจากนั้นนะทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะทุกคนตรงนี้นะครับทำตามกระบวนการของผมได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้นะนี่นี่นี่ด้านด้านล่างตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะทุกคนก็จะเจอคำว่าร้านค้าออนไลน์นะครับตรงนี้นะหลายๆคนคงรู้แล้วแหละนะทุกคนตรงนี้นะนี่นะครับร้านค้าออนไลน์นะหลังจากนั้นนะครับเลื่อนไปทางด้านขวามือนะทุกคนขวามือตรงนี้นะครับก็จะเจอคำว่าซื้อ gadget เกมเมอร์นะครับตรงนี้นะนี่นี่กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนไปทางด้านขวามืออีกเช่นเคยนะตรงหมวดหมู่นะก็จะเจอคำว่าตอบได้เงินนะครับตรงนี้นะหลายๆคนคงรู้ และอีกหลายคนคงยังไม่รู้นะทุกคนก็เลยทำคลิปขึ้นมานะครับตรงนี้นะโอเคนะครับหลังจากนั้นนะก็ จะเจอคำแบบนี้ขึ้นมาไม่ใช่คำดิข้อแบบสอบถามแบบนี้ขึ้นมานะหลายๆคนอาจทำไปแล้วบางทีมันก็เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ นี่เห็นไหมของของทุกคนแบบนี้ของผมขึ้นมาอยู่สี่ข้อนู่นแหละทุกคนข้อละสิบถึงห้านะทุกคนถ้าใครได้เต็มก็โอ้โหสามสิบนู่นแหละทุกคนถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนทำฟรีด้วยอ่ะทำฟรีด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบสอบถามแรกนะทุกคนว่ามันจะได้หรือไม่นะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่นะครับเพราะบางครั้งมันก็อาจจะทำไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่นะครับโอเคกดเข้าไปเลยนะ นี่นะครับก็อาดูนะครับหากไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับคุณก็จะได้รับหนึ่งบาทนะทุกคนถ้าไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับคุณก็จะได้รับหนึ่งบาทแต่ก็ได้อยู่นะทุกคนกดรับสิทธิ์นะทุกคนนี่นะโอ้โหเห็นไหม ขออภัยสิทธิพิเศษนะครับในการใช้สินค้านะทุกคน ของผมก็สิ้นสุดไปแล้วนะไม่สามารถใช้ได้หนึ่งแล้วนะทุกคนโอเคเหลืออยู่สามข้อนะทุกคนสามข้อนะครับมาดูกันว่าเรายังจะสามารถใช้ได้หรือไม่นะข้อที่สองนะทุกคนนี่นะ โอเคกด รับสิทธิ์นะทุกคน โอเคได้อยู่นะทุกคนตัวนี้นะก็สูงสุดถึงสิบบาทนู่นแหละถ้าเราตอบไม่ถูกนะทุกคนเราก็ ไม่สามารถทำได้นะทุกคนหรือ เราไม่ได้เต็มอ่ะทุกคนพูดง่ายๆอ่ะนี่นี่นี่กด ข้ามไปเลยนะ ได้สิบหรือเปล่า โอ้โหได้หนึ่งบาทอ่ะทุกคนดูสิ นี่ทุกคนได้หนึ่งบาทอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอบยังไงนี่ทุกคนให้ได้เงิน <laughs> ก็ถ้าใครมีเทคนิคบอกด้วยละกันนะทุกคนถ้าใครมีเทคนิคนะตอนนี้เราผ่านไปแล้วสองข้อนะทุกคนข้อแรกนะทุกคนผมไม่สามารถทำได้ส่วนข้อที่สองสามารถทำได้แล้วนะโอเคมาดูตัวต่อมานะทุกคนตัวต่อมานะครับก็จะเป็น คุณผู้หญิงนะทุกคนรับห้าบาทนะครับแค่เพียงตอบ แบบสอบถามนะทุกคนตรงนี้ครับก็คลิกไปเลยนะ หลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ทำการกดรับสิทธิ์นะครับตรงนี้ถ้าเราตอบไม่ผ่านนะครับคุณก็จะไม่สามารถทำการรับห้าบาทได้นะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรีออกก่อนนะ <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอนะตรงนี้นะครับกรุณาคลิกปุ่มด้านล่างนะทุกคนตรงนี้นะครับก็กรุณาระบุเพศนะครับตรงนี้เราก็ใส่ไปตามข้อของเขานะทุกคนนี่นะประมาณนี้นะครับ อ่ะใส่ภาคกลางไปแล้วกันนะทุกคน โอ้โห <laughs> ได้หนึ่งบาททุกคนเห็นไหมได้หนึ่งบาทมาแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้ได้เต็มอ่ะทุกคน โอ้โหทุกคนโอ้โห อ่าโอเคโอเคเหลือข้อสุดท้ายนี่ทุกคนข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชาวต่างจังหวัดนะครับรับฟรีห้าบาทนะครับแค่เพียงตอบแบบสอบถามนะครับเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับและบริการจัดส่งนะทุกคนจัดส่งอาหารนะครับตรงนี้นะโอเคเราก็กดรับสิทธิ์ไปเลย เฮ้ย ขออภัยนะทุกคนสิทธิพิเศษในการใช้สินค้านะครับของของผมนะทุกคนเคยทำไปแล้วนะตรงนี้เคยทำไปแล้วเพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำก็ทำตามผมได้เลยนะทุกคนตรงนี้นะครับผมก็กระชับเวลานิดนึงนะทุกคนกระชับเวลานิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูก็ลองทำได้นะครับทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะนี่นี่นี่ เงินมันก็จะเข้าสองบาทนะทุกคนของผมนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ สองบาทนะทุกคนสองบาทนะ นี่นี่นี่กดที่ร้านค้าออนไลน์นะหลังจากนั้นซื้อ Gadget Gamer นะทุกคนนี่นะหลายๆคนคงยังไม่รู้ก็เลยทำคลิปขึ้นมานะทุกคนทำคลิปขึ้นมานะนี่นี่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ตอบได้เงินตรงนี้นะครับพวกนี้นะครับก็จะหายไปทุกคนหายไปแต่ยังไม่หายไปนี่นี่พวกนี้นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะโอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ